โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจรวย และเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ ก็อยู่กับ เอ่อเรา ทีมงาน เรืองแสงอยู่กันครบทีมค่ะทุกคนอยู่กันครบทีม ป่าเยยก็อยู่นะทุกคนนะป่าเยยว่าจะมาคอยจับปลาจ้ะ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบห้า นาทีแล้วค่ะ
มุนเช้าหรือ
พอดีว่าสูบ สูบซิ่งเรา น้ำมันแห้ง <laughs> น้ำมันหมด ก็เลยพอดีแหละได้ได้ได้เวลาพักพักสูบไปสักชั่วโมงกว่านี่แหละค่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ หัวหน้าก็เลย อันนี้กำลังจะทำทำการติดเครื่องติดเครื่องสูบซิ่งใหม่เนาะเพราะว่า หลังจากพักไปชั่วโมงกว่าก็อ่ะพอดีได้ได้โอกาสโยกโยกหัวกะโหลกสักหน่อย โยกหัวกะโหลกสักหน่อยพี่ต้าพี่ต้าพี่ต้าไปดูสาย เชือกเนอะหนูเนอะ เชือกกระสูบซิ่งเนอะ อ่ะไป นู่น หัวหน้าจรวยอยู่นู่น
แล้วไปนู่นด้วย น้ำดำเลยนี่จะ น้ำ หวยหนู
อ๋อตรงที่วางหัวกะโหลกอะค่ะทุกคนค่ะมันมันตื้นมันตื้นเขินเนาะ หัวหน้าเลยเลยโยกนิดหนึ่งเมื่อกี้โยกนิดหนึ่งแล้วก็เอาเอ่อบุ้งกีค่ะตัก ตักให้มันลึกลงไป อีกสักประมาณช่วงบุ้งกีหนึ่งนะจ๊ะเพื่อเพื่อที่จะน้ำจะได้ไหลสะดวกหน่อยเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะมืดหน่อยนะทุกคนนะสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งแล้วอะ ก็จะอยู่กันมืดมืดหน่อยแต่ก็ก็มีไฟนี่ค่ะเราต่อไฟจากจากรถยนต์ จากรถยนต์เอามาใช้
แน่บ่แปรเอ้ยดื้อให้หนู
จากเมื่อกลางวันเนาะเสียเวลาไปประมาณครึ่งวันนะทุกคนจ๋า อืมก็เลย
โอ้ยเห็น
ที่ช่างที่ช่างมัวเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกากบาทเนาะ
ไอ้มันปลาบอยปลาทำมันไม่โอเค
กากบาทแตก
มัน
จ้ะ รอบนี้ก็เลย ก็เลยว่า
มันอยู่หันแหละมันบกยังเอาจะเดียว
ได้มาสูบจากภาคบ่ายมาจนถึงค่ำนี่นะคะ ก็พักไปหนึ่งชั่วโมง
ตายยังตายที่อยู่ในดูตก
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งหารองเท้าก่อนเดี๋ยวเพิ่งพาไปดูตรง ตรงทางหัวหน้าจร๊ยนะทุกคนนะ เราต้องมุดไปตรงนี้ ว้ายหอยหนู
หอยเอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเก็บ อ้าว อ่ะไป เดี๋ยวเรา อันนั้นอันนั้นตะข่ายสีเขียวๆอยู่ใต้บุ้งกีนั้นของป่าเย้ยนะทุกคน หัวหน้าจะหาเรื่องแกล้งป่าเย้ยแล้วนั่นนะ อ๋อ นั่นไงไฟฉายพึ่งอยู่ตรงนั้นนะ ภาพอาจจะมืดหน่อยนะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋า หัวหน้าน่าจะพ่วงนะ เพราะว่าแบตที่เราใช้สูบเอ่อท่อซิ่งนะคะทุกคนคะ เมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนบ่ายเนาะตอนที่พี่ช่างพี่ช่างแจ็คเขามาใส่นะพี่ช่างใหญ่มาใส่ทีนี้ เอาพอติดแล้วก็เลยเอาแบตไปชาร์จแต่ยังไม่ได้เอากลับมา หัวหน้าก็เลย สงสัยจะได้ให้ ให้พ่วง ให้พ่วงจากเจ้าแคทนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะสลัวสลัวหน่อยนะคะเนาะน้องเล็กกับหัวหน้าอยู่นู่นแหละค่ะ
แม้แต่เขาลงใช้อ่ะโทรศัพท์
อุ้ยมีคลื่นแทรกทุกคน คลื่นแทรกในความมืด อะไรนะแบตเขายืมไปใส่โทรศัพท์ เงียบได้เงียบนะ นะคนแก่ ป่าเย้ยค่ะป่าเย้ยที่ชอบกวนโอ้ยกวนโอ้ยได้ทุกคน หรือว่าไอ้อะไรนะ
โรงเรียนแต่เช้า
เอ่อเฮียเฮียบุญรอดดำทีมบอกว่าเฮียบุญรอดดำทีมบอกว่าอะไรเทพบุตรเทพบุตรฟันหลอ ทุกคน แต่ถ้าจะให้มองตอนนี้คือเขาอยู่ในความมืดค่ะ มองไม่เห็นอื่นหรอก ทำไมคะหัวหน้า หัวหน้าก็มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะเห็นแต่กางเกงอะนะสีฟ้าๆนั่นแหละ
เอาออกเอาออก ไปไป
คนยืนกำกับไว้อยู่ในใน ในความมืดนั่นแหละทุกคนค่ะไปเย้ยเทพบุตรฟันหลอของเรา อ่ะเครื่องสูบติดแล้วค่ะณบัดนาวนี้เวลาอยู่ที่ อ่าสองทุ่มโอ้สองทุ่มสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีค่ะติดเครื่องสูบรอบที่สองเนาะ เอาเป็นว่าน่าจะเอารอบนี้น่าจะเอาเอาเอาให้แห้งเลยแหละทุกคนค่ะ เพราะว่า มันก็เสียเวลามาสองวันแล้วเนาะ อืมก็น่าจะพอดี เมื่อเช้าถ้าเครื่องสูบไม่ไม่มีปัญหาก็คงจะเสร็จนั่นแหละค่ะแต่พอดีเครื่องสูบมีปัญหาอ่ะหัวหน้าขึ้นรถแล้วเราถอยดีกว่า อย่าอยู่ใกล้เขาเลยเนาะ อ่ะโอเคค่ะ คอยดูหัวหน้าท่านจะทำอะไรต่อไป โอ้ยแม่มึงโอ้ตายแล้ว หยอเนาะ
น้อยได้กันเริ่มก็ให้หรอก ลงเพเพลงเพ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 
โอ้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 
โอ้ยตกกัน
โอ้ ฝ่ายเยอะค่ะทุกคนนี่นี่นี่เสื้อสีฟ้านี่ส่องเห็นพอดีเลยแทบฝุ่นฟันล้อชัดแจ๋ว เหตุเกิดจากที่เสียงดังใช่ไหม หัวหน้าเลยแกล้งสักหน่อย อืมพอหายง่วงนะทุกคนแกล้งพอหายง่วงไม่ได้แกล้งเพราะอะไรหรอกแกล้งพอให้ได้หายง่วงหน่อย เออ หัวหน้าว่าวันนี้จะไม่นอน จะเอาให้อ่าน้ำแห้งไปเลยเนาะ อ่ะไม่นอนก็ไม่นอน กาแฟพร้อมเอ็มพร้อมลุยค่ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็จะได้สูบเสร็จนี่แล้วก็น่าจะได้พัก พักผ่อน พักผ่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคนเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตขอให้มีความสุขในทุกๆวันของ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งนะคะ รักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งขอบคุณทุกๆความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ